3 รูปแบบตำแหน่งการติดตั้งเครื่องกรองน้ำใช้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดู
รูปแบบที่ 1 คือการติดตั้งเครื่องกรองไฟเบอร์ไว้ก่อนปั๊มน้ำซึ่งเป็นวิธีที่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำไหลเข้าเครื่องกรองน้ำเบานะครับ จะทำให้อัตราการไหลของน้ำเข้าถังนะครับ มีน้อยกว่าอัตราของการดูดน้ำของปั๊มนะครับ จะทำให้ถังกรองนะครับ แฟบเพราะว่าโดนดูดนะครับทำให้เกิดความเสียหายของถังได้นะครับ ซึ่งตัวถังนะครับจะมีบอกว่าทนต่อแรงดูดเท่าไหร่นะครับ รูปแบบที่ 2 คือการติดตั้งเครื่องกรองไฟเบอร์ไว้หลังปั๊มน้ำวิธีนี้หลายคนใช้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้าง คือถ้าเราใช้ปั๊มน้ำนะครับที่มีแรงดันสูงมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ถังไฟเบอร์ ท่อแกนกลาง strainer อาจแตกเสียหายได้ครับ ซึ่งตัวถังจะบอกสเปคความทนต่อแรงดันอยู่ครับ และวิธีที่3นะครับเป็นตำแหน่งการติดตั้งเครื่องกรองไฟเบอร์ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ คือน้ำเข้าบ้านผ่านมิเตอร์นะครับแล้วไปเก็บอยู่ในถังเก็บน้ำใช้นะครับผม จากนั้นปั๊มน้ำได้อัดน้ำเข้าไปในถังไฟเบอร์ และออกจากถังไฟเบอร์มาถังเก็บน้ำใช้นะครับ จากนั้นใช้ปั๊มน้ำนะครับ ดันน้ำไปจ่ายแต่ละส่วนของบ้านนะครับผม